ป่ะ ทำให้เหงา
หึ
อยู่ในห้องมันจ้ะ
อ้าวคนเบิ่ง2,000แล้วมื้อเนี่ย
เหงา
นะ
เนื้อเงามาก ดีงามมากนะคะเซรั่มกับกันแดดคือดี เอาโกโก้กับกาแฟมาด้วยค่ะ เอามาหมดเลย จะปักตะกร้า จะไป RS ทุกคนไปอัดเพลง เพลงประกอบละคร มวยสดิ้ง เพลงประกอบละครมวยสดิ้งนะคะ แต่ว่าวันนี้ขี้เกียจแต่งหน้ามาก ก็อาจจะไม่แต่งแหละ คำว่าขี้เกียจก็คือขี้เกียจคือไม่แต่งเลย
มันหมดพวกแกใหม่
ทุกอย่างก็คือหมด เหลืออีกแค่ประมาณ600นะคะ อีกประมาณ600นะทุกคน ของหมดแล้วมีอีกทีเดือนพฤษภานะคะ ให้รีบสั่งเด้อผู้ใดสั่งก็รีบสั่ง ใครของหมดซื้อตุนได้เลยนะคะ ใครของหมดซื้อตุนได้เลยปักตะกร้า ปักตะกร้าให้นะแป้ง ใครของหมดซื้อตุนได้เลยนะคะ 2แถมแก้ว1นะคะ โกโก้ช่วยลดแล้วก็เบิร์นไขมันเด้อทุกคน ไขมัน 0% นะคะ ไขมัน 0% คอเลสเตอรอล 0%
คอเลสเตอรอล
บ่มีน้ำตาล
พูดใหม่สิ
เอาภาษา แต่ว่าภาษาเจ้าของก็ว่าภาษาอยู่ยังเอาภาษาอังกฤษสัตว์เถอะ
คอเลสเตอรอล
ข้านแต่งมันนี่ข้านแต่งหนาบ่แต่ง สวัสดีทุกคนค่ะ
เอ้ามันเป็นกล่องเนี่ยเนาะ แกะใหม่มัน
เขานัดบ่ายโมงข้าวยังไม่กินเลย
กินบ่
กดตะกร้าได้เลยนะคะทุกคนกดตะกร้าได้เลยเด้อของมาอีกที่พฤษภาเลยเด้อทุกคน ของมาอีกทีพฤษภาเลยนะคะ ส้มมัน
เห็นบ่ลงให้
เอาที่กินโกโก้กับกาแฟที่
ครับ แต่งหน้าไวมาก 5 นาทีแล้วก็แล้วเห็นบ่
เพิ่นเป็นหยังคือต้องให้ซ้อนมันกระทบขนาดนั้น มันเสียงดัง
มันลึ่ง
แล้วหนูจะกินโกโก้นะทุกคน ชาเขียวเหลือแล้วเนี่ย ไม่เหลือแล้ว หนูก็กินหนูไม่รู้หนูกินไปกี่กระปุกแล้วเหมือนกัน อันนี้ได้แช่ตู้เย็นไหมเนี่ย
แช่
ไม่ใช่เน่าหมดแล้วเหรอจริงๆมันต้องใส่ช่องฟรีซ
ไม่ได้ฟิตก็ได้มันเมื่อเดียว ละลาย กินไหม
โอ้เน่าไปเลย
กินเอา
หนูจะชงน้ำเย็นนะคะทุกคนค่ะ มันได้เยอะมากเลยนะทุกคน แบบ คือได้เยอะมากอะ ตัวเนี้ย
หาช้อน เล็กสำหรับชงกาแฟ มี มันเป็นบ่ใช่
เอี่ยง
ช้อนเล็กชงกาแฟ เพิ่งกินทำไร ทำนี่ หรือว่าทำนี่ ทำนี่พอ นี่เพิ่นกินข้าวทำนี่เด้อ เห็นบ่ นะ
กินได้น้อยมากเมื่อวานอะถ้ากินอย่างเมื่อวานได้ทุกวันคือผอม บอกเลย
มากินหน่อย
กินหน่อย
กินมันกุ้งอะไร
เอาก็ถ้าบ่ไปพับบิกต่อมันก็บ่เป็นจั่งซั้นดอกไปเที่ยวต่อซื่อๆเมื่อวานเบิดมื้อเขาบ่ได้กินหยังเลย
บ่
กินแต่อันเนี้ย ทุกคนหนูใส่หลายๆเด้ เอานั่น เฮ็ดไปทั่ว L 25 30อะไรอะ34 25 34สัดส่วนน่ะ
เขาแม่ง
จะไม่กินกับหยังทุกคน
ครับนะ
แม่เฮ็ดแกงไก่ใส่บักฟักไว้ให้ก็บ่กินจะว่ากินกับหยัง
หอยจ้อ
ชงกินได้เลยนะคะทุกคนใครชอบชาไทยชาเขียวก็สั่งชาไทยชาเขียวได้เลยหนูก็กินได้หมดนะแต่ว่าหนูเป็นคนไม่กินกาแฟเฉยๆ นอกนั้นหนูกินหมดเลยโกโก้ชาไทยชาเขียวหนูชอบกินหมด เราจะแถมแก้วแบบนี้ด้วยนะคะ2กระปุกนะ2กระปุกแถมแก้วนะคะ สั่งได้ที่ TikTok เลยค่ะ กดตะกร้านี่นะคะตอนนี้กำลังปักตะกร้าอยู่นะคะ ชาไทยอร่อยมากกินแล้วไม่หิวข้าวหรอคะใช่ค่ะคุมหิว 6-8 ชั่วโมงค่ะ มันก็บ่ได้คุมหิวแบบ ทาเหลือกตาส้นแบบยาลดน้ำหนักอหย่างขนาดนั้นทุกคนมันก็ แบบบ่ได้ใจสั่นบ่ได้อีหยังแหม มันก็รู้สึกว่าแค่ว่า เอาลืมหิวข้าวซื่อๆจังซี่แหม ไม่ได้รู้สึกแบบเหมือนยาลดน้ำหนักที่ต้องใจสั่นแบบอลังการงานสร้างไม่
อืมเจ้า เจ้าแซ่บเนาะ คนที่ฝากมาให้ครับ
มีพี่ฝากไปจากบองมาให้ด้วย อะไร
อยู่ไทยเอิ้นเจ้าบอง มันเป็นอยู่ลาวเอิ้นเจ้าปลาแดก เจ้าปลาแดก
มันกินข้าวนิดเดียว หนูจะออกไปแล้วทุกคนมันสายแล้ว มันสายแล้ว กดตะกร้าเลยนะคะ
ความดันหัวใจกินได้บ่จ้า ความดันกับหัวใจกินได้ไหม
ทุกคนใครเป็นโรคประจำตัวปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ
ใช่ แต่มันก็ไม่มีน้ำตาลนะ ปกติคนเป็นความดันกับหัวใจเขาจะไม่กินน้ำตาล แต่มันก็ไม่มีน้ำตาล
อันนี้มีไลฟ์กับพี่มะปรางปรางทิพย์นะคะทุกคน วันนี้กับมีไลฟ์กับพี่ปรางทิพย์
หอยจ้อ หอยจ้อปู
ครับประมาณ วันนี้มีไลฟ์พี่ปรางทิพย์เจอกัน2 ทุ่ม สนุกแน่นอน แม่กูมีสุดสีส้มเลยติ
นั่นซื้ออยู่นะว่าไง
ซื้ออยู่เป็นบ่ สุดสีส้ม คิดบ่ออกเลย
เดี๋ยวพี่กลับจากบ้าน กดตะกร้า ไม่
สุดเลย
วันนี้
ถึงค่าไหม สบู่
จำได้ว่าซื้ออะ ซื้อนี่
จำไว้วิตามินบ่
มันนี่ no
พี่ปาก
ปางทิพย์ให้หวยแม่นเอา
ใช่
มาเร็วลูกมา
จากรัฐบาลไทยน้ำ
มันนี่
ไปแรงไปเบิ้งเลขน้ำเฮาอ่ะ
นั่งดูเฉยๆไม่ต้องเห่า
อยากสั่งแต่กลัวมาส่งช่วงสงกรานต์
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่10
ฮอดก่อนถ้าสร้างมื้อนี้ เพราะว่าสิส่งมื้อนี้ถ้าสร้างตอนนี้เด้ วันที่11ก็ฮอด ใช่สบู่ของพี่ปางทิพย์ค่ะใช่เป็นสบู่
สบู่เหรอ
โอ้จำไม่ได้ว่าเป็นอีหยังนึกว่าของพี่ปางทิพย์ นึกว่าลงสด
ทีย่าหมดแล้วเหรอยังไม่หมดสั่งได้ไม่ปักบ่ ปักอยู่นะ
โอ้ยมันนี่สารลงซื่อ
ไม่หมดไม่หมดราคาลดเหมือนเดิม299
เป็นอีหยัง อย่าเป็นบ้าเด้อ
โคตรแบบ
กูเอามึงไปโพดเด้มึงอยากไปอยู่บ่สุขาภิบาลน่ะ
โคตรกับโคตรอยู่วัด
ๆเมื่อคืนกะเฮาถูกกัดเนี่ย
ตะกี้อยู่บ้าน แมวออกลูกหลายไปโพด โพดอยู่วัด
เป็นภาระพระ
บ่อย ถึงเข้าวัดเขาก็ไปเพลนทุกมื้อ
เป็นภาระพระ แล้วตูนมัน
ไปเพลนทุกมื้อ ไปเพลนทุกวัน
ทุกคนตัวนี้ช่วยบล็อก burn ไขมันได้ดีมากนะคะใครที่กินทานเป็นกินเป็นทุกวันทานเป็นทุกวัน ยังไงก็ลง ยังไงก็ลงเด้อทุกคนกินไปเลย เศร้ากับแรงๆช่วงแรงเมื่อเจ้าของกินข้าวแรงนั่นแหละกินเลย ลดหิวคุมหิวดีมาก เอาไปลองดูมีคนลดเยอะมาก กินแทนน้ำหวานที่เรากินเป็นปกติได้กินใส่น้ำแข็งได้ชงน้ำเย็นได้ชงน้ำร้อนได้แล้วแต่เลย
TikTok เขาปิดกั้นถ้าได้ยินเสียงหมาค่ะ
เอา
เอา
โอ้ยเดี๋ยวเศร้าเรีย